มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กามินเปิดใจรู้ว่ามีคนเกลียด มีคนไม่อยากให้มาที่ไทย เป็นประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงพอสมควรนะคะ หลังมีประโยคจากเน็คชาลี ที่ได้พูดผ่านไลฟ์ว่าให้เขารอเหมือนที่ตนรอเขาบ้าง ตนเองรอมาข้ามวัน แชทไปก็ไม่ตอบ หายไปทั้งคู่ หลังมีแฟนคลับเข้ามาบอกว่ากามินกำลังรออยู่ กระทั่งแฟนคลับได้เข้าไปถามกามินอย่างรัวๆเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนไปหรือเปล่า ล่าสุดกามินไลฟ์ผ่านทาง TikTok อีกครั้งนะคะ โดยบางช่วงบางตอนของการไลฟ์เธอชี้แจงดราม่าโดยเธอบอกว่าบางคนเกลียดและไม่อยากให้เธอไปเมืองไทยแล้ว พร้อมกับบอกว่าเธอกับชาลีเข้าใจกันแล้ว ตอนนี้แฮปปี้แล้ว เรื่องที่หายไปเธอยุ่งอยู่กับที่ประชุม ต้องพูดคุยกับเอเจนซี่เรื่องงานเรื่องภาษี และต้องพาคุณพ่อไปที่โรงพยาบาล งานเยอะมาก ส่วนเรื่องที่มาเมืองไทยนั้นเธอบอกว่าเธอซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เธออยากมาเมืองไทยเพราะว่าอยากเจอชาลี ไม่ได้มาเพื่องาน และอีกเรื่องที่กามินได้เผยความรู้สึกนะคะก็คือ เธอบอกว่าเธอหึงมากๆที่แน็กไป พี เค พูดคุยกับคนอื่น เธอเห็นแล้วเธอหึงทุกครั้ง ส่วนเรื่องความรักกามินบอกว่าเธอมีแค่แน็กชาลีคนเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ